ในที่สุดกูก็จับมึงได้สักทีนะ คดีมึงยาวเป็นหางว่าวเลย กูว่านะ ติดสัก10 ชาติเนี่ยมึงก็ไม่ได้ออกมาหรอก
<laughs> กูละสงสารมึงจริงๆสารวัตร มึงตามจับกูมาตั้งหลายปีอ่ะ มึงหาว่ากูไปขโมยเพชรอ่ะแล้วไหนอะหลักฐาน หลักฐานที่กูเป็นขโมยอ่ะไหนอะไหนอะหลักฐาน
<laughs> ดูท่ามึงมั่นใจน่าดูเลยนะ ว่ามึงสามารถเอาเพชรไปซ่อนอย่างดีอะ
สารวัตรคะ ผลการตรวจสอบเพชรที่พบในห้องผู้ต้องหาสรุปเป็นเพชรเก๊ค่ะ ไม่ใช่เพชรแท้ที่หายไปค่ะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ มึงบอกกูมา มึงเอาเพชรแท้ไปเก็บไว้ที่ไหน
ก็กูบอกว่าอยู่โน่นนะมึงหันไปดูดิวะ
ของแท้อยู่นี่แล้วครับ My Diamond เพชรแท้คุณภาพ ทั้งแหวนแต่งงาน แหวนเพชร จี้เพชร สร้อยข้อมือ หรือกำไลต่างๆ อยากได้เครื่องเพชรรูปแบบไหน ราคาเท่าไหร่ เรามีให้เลือกเพียบ และยังมีใบเซอร์การันตีสินค้าทุกชิ้น My Diamond ของแท้พอไหมครับ My Diamond ของแท้
ไมไดมอนด์ของแท้